คุณณัฐพรโตประยูร playmaker ตัวทำเกมตัวเปิดเกมของใครก็แล้วแต่ขี้เกียจจะสืบสาวราวเรื่องประเดี๋ยวจะยาวเกิน
อืม ค่ะ
ณัฐพรโตประยูรเจ้าเก่าขาประจำ ลุกขึ้นมาแล้วก็ร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ร้อง
ให้วินิจฉัยว่าม็อบ6ครั้งดังต่อไปนี้เข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
ครั้งที่1ก็คือ
3 สิงหา2563 9 สิงหา2563แล้วก็10
2
สิงหา2563 20 สิงหา2563 21 สิงหาและก็30 สิงหา2563ค่ะเดือนสิงหาทั้งหมดเลย
6 ครั้งด้วยกัน 6ครั้งซึ่งเกี่ยวพันกับคณะบุคคล หลายคนด้วยกันนะครับแต่ในที่สุดนะเมื่อวานศาลรัฐธรรมนูญดูเหมือนจะรับไว้วินิจฉัยว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่แค่ม็อบเดียว
ค่ะ 10 สิงหา
ก็คือม็อบเมื่อครั้ง10 สิงหาในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
และ ตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องกับม็อบครั้งนั้น
3 คน
ที่รับไว้วินิจฉัยก็มีแค่ 3ประกอบด้วย
3 คน อานนท์นำพา ภานุพงษ์จาดนอกแล้วก็ปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล น้องรุ้ง
เพนกวินไม่โดนเหรอ
ไม่โดนมีอานนท์นำพาภานุ จาดนอกแล้วก็ปนัสยาแค่นี้3 ชื่อ
โดนทนายอานนท์โดนรุ้งแล้วก็โดนไม้ระยอง
ใช่ไหมระยอง
แต่เพนกวินไม่โดนเหรอ
ไม่มีชื่อเพนกวินในรอบนี้นะในรอบนี้นะในรอบนี้เพนกวินมีคดีอื่นเยอะแล้วค่ะ
อ่ะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรา ทีนี้มันก็เกิดประเด็นกันขึ้นมาทันทีการที่ศาลรัฐธรรมนูญรับไว้วินิจฉัยรับไว้ชี้ว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่มันเป็นสัญญาณบางประการนะ
ค่ะยังไงคะ
มันเป็นสัญญาณบางประการนะ เอาละครับเราจะไปกันที่อดีตที่ปรึกษาคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญดร.เจต โทนวนิก
เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวเราต่อสายไปพูดคุยกับอาจารย์เจตโทนวนิกนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์เจตค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ฮะ
สวัสดีครับคุณมรรัตน์คุณดนัยครับ
ครับ จริงๆณัฐพรโตประยูรเนี่ยเขาไปร้องเนี่ยทั้งสิ้น6 ม็อบ 6ครั้งด้วยกันเนี่ยนะครับ
6 ครั้ง
แต่ศาลรัฐธรรมนูญรับไว้ชี้รับไว้วินิจฉัยแค่ครั้งเดียวก็คือเมื่อครั้งวันที่10
ครับ
สิงหานะฮะ ในแง่ของข้อกฎหมายที่ควรจะทำความเข้าใจกับมันนะครับคืออะไรครับอาจารย์ฮะ
ครับ คือจริงๆข้อกฎหมายมันก็กว้างนะครับ
ครับ
มันคงจะต้อง พิจารณาข้อเท็จจริงเป็นกรณีไปด้วยเพราะว่า
ครับ
ข้อกฎหมายเนี่ยมันเป็นที่ถกเถียงกันมาช้านานแล้วล่ะว่าการกระทำที่เรียกว่าเป็นการล้มล้างระบอบการปกครองเนี่ย
ครับ อือหือ ครับ
มันคืออะไร
ครับ
นะครับเพราะว่าคือบางคนบางพวกก็บอกว่าการปฏิวัติรัฐประหารนั่นแหละ คือการล้มล้างระบอบการปกครอง
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพในลักษณะของ
ครับ
การพูด
ครับ
นะครับหรือว่าการชุมนุม
ครับ
แล้วมีการพูดถึงเรื่องของระบอบการปกครอง
อืม อืม
โดยรายละเอียดของการพูดนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
มันอาจจะส่อไปในลักษณะที่ว่า อยากให้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
ครับ
นะครับ หรือว่าหนักข้อไปขนาดที่การเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นเนี่ยมัน มองไปได้ว่าจะให้มีการนำเอาสถาบันหลักบางสถาบันในชาติเนี่ย
ครับ
ออกไปอย่างเงี้ย
ครับ
ในลักษณะนั้นเนี่ยจะถือได้ไหมว่าเป็นการล้มล้างระบอบการปกครองเพราะว่าคือมันกว้าง
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
มันกว้างนะครับก็เถียงกันมานาน
ครับ แล้วมันก็ยังไม่เคยมีบรรทัดฐานที่ชัดเจนลงไป
อืม
อืม
อืมไม่เคยมี
นะเพราะว่า เมื่อครั้งหนึ่ง สมัยนู้นถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยในรัฐธรรมนูญฉบับ2540 2550 เนี่ยนะครับ
ครับ
ประเด็นนี้เนี่ยอยู่ในมาตรา 65 นะครับหรือประมาณเนี่ย64
ครับ
65คือมาตราไกลกว่านี้
ครับครับ
นะครับ ในมาตรานั้นเนี่ยอาจจะมีรายละเอียดมากหน่อยแล้วถ้าเกิดเราย้อนความทรงจำนิดนึงเนี่ย
ครับ
สมัยนั้นเนี่ยให้ยื่นอัยการแล้วก็ไม่ได้มีข้อกำหนดครับว่าถ้าอัยการไม่ยื่นต่อแล้วจะทำยังไง
อืมอืม
ก็ได้เคยมีคนไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ายื่นตรงได้
อืม
พอในรัฐธรรมนูญฉบับ2560เนี่ยก็เลยเขียนไว้ครับว่าให้ยื่นอัยการพอยื่นอัยการเสร็จ15วันอัยการไม่ยื่นเนี่ยให้ยื่นตรงศาลรัฐธรรมนูญได้
ครับ
นะแต่มีการลดลงมาเรื่องของการล้มล้างระบอบการปกครองเนี่ยเพราะว่า เดิมทีเนี่ยมันจะมีรายละเอียดมากกว่านี้
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ล้มล้างระบอบการปกครองนะและที่เขียนอยู่เดิมเนี่ยมันมีทั้งบุคคลและพรรคการเมือง
ครับ
ค่ะ
นะแต่อันนี้เนี่ยเขียนเรื่องของบุคคลอย่างเดียวเพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูครับว่าบริบทของ
ครับ
มาตรานี้นะครับข้อกฎหมายนี้ที่เปลี่ยนไปในรัฐธรรมนูญฉบับ2560เนี่ย
ครับ
มันจะใช้อย่างไร
ครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเดิมที่ผ่านมาก็ไม่ได้เคยมีบรรทัดฐานที่ชัดเจนว่า
อืม
ครับ
อะไรคือการล้มล้างระบอบการปกครองนะ
ครับ
อืม
ครับดังนั้น ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์มีชัยใครก็ได้สามารถจะไปร้องตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่าใครล้มล้างการปกครองอะไรประมาณนั้นแต่คราวนี้มันก็ติดอยู่อย่างเดียวก็คือบรรทัดฐาน
ไม่ได้ คือภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับ2560เนี่ยต้องร้องไปที่อัยการก่อน นะครับร้องอัยการแล้ว15วันอัยการไม่ยื่นเนี่ยถึงจะค่อยร้องไปศาลรัฐธรรมนูญได้ครับ
ถ้าอัยการ จึ ง
อืม
มันมีเงื่อนไข
แต่ฉบับ
15 วัน
ที่จะต้องยื่นไปที่อัยการก่อน
50เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเคยตีความว่ายื่นตรงได้
โอเคครับครับ
อืม
ครับ
แต่คราวนี้สมมุติว่าภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับแล้วอัยการ มีความเห็นมีคำสั่งออกมาเห็นว่า ไม่ควรส่งต่อไปที่ศาลรัฐธรรมนูญถ้าเป็นกรณีอย่างนี้
ไม่เข้าข่ายอืม
บุคคลสามารถยิงตรงไปที่ศาลได้ไหมครับ
บุคคลใช่บุคคลยื่นตรงไปที่ศาลรัฐธรรมนูญได้เลยครับเพราะว่า
ก็ได้เหมือนกันสามารถยื่นตรงได้2กรณีกรณีที่45วันอัยการไม่ตอบหรือตอบว่า
ครับใช่ 15 วัน
15 วัน
ครับ
15วัน15วัน
15 วันถ้า15
อัยการเงียบ
หรือ
วันอัยการยื่น
อืม
นะอันนี้ก็จบไปแต่ถ้า15วันอัยการไม่ส่ง
เออ
ก็สามารถส่งศาลรัฐธรรมนูญเองได้โดยตรงเลย
โอเคโอเคเข้าใจละ
อืม
ครับ
เข้าใจละแต่ที่ติดก็คือนิยามของคำว่าล้มล้างการปกครอง
นี่สิ
ใช่ครับคือ
อืม
ล้มล้างระบอบการปกครองประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย
อืม
อันเนี้ยแปลว่าอะไรนะครับ
อืมอืมอืม
อืม
ซึ่งมันต้องไปดูตรงตัวว่า ผมคิดว่ามันดูเป็น3ส่วนนะครับ
ครับ
คือล้มล้างเนี่ยคือการกระทำเช่นไรบ้างที่ถือได้ว่าเป็นการล้มล้าง
ครับ
อืม
การพูดถึงการ บอกกล่าวหรือว่าการแสดงความคิดเห็น
ครับ
เกี่ยวกับระบอบนั้นในลักษณะที่ว่าจะให้
ครับ
บางสิ่งบางอย่างที่เป็นองค์ประกอบของระบอบนั้นสิ้นไปเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าล้มล้างไหม
ครับ ครับ
นะ
อืม
อืม
ครับแล้วก็ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย
ครับ
องค์ประกอบเป็นยังไงบ้างรายละเอียดเป็นอย่างไร
ครับ
นะและการพิจารณาข้อเท็จจริงประกอบกับข้อกฎหมายนี้เนี่ย
ครับ
มันต้องพิจารณาข้อเท็จจริงในลักษณะใดบ้าง
ครับ ครับ
ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็คงต้องวินิจฉัยครับ
ครับ ครับครับทีนี้ เมื่อคำร้องยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญโดยหลักนะฮะโดยระบบของศาลเนี่ยก็ต้องมีการพิจารณาคำร้องก่อนเข้าข่ายหรือไม่มีประเด็นตามกฎหมายหรือไม่จึงรับไว้วินิจฉัย ไม่งั้นก็ต้องเตะออกแต่การที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยรับไว้วินิจฉัยกรณีม็อบ10
ใช่ครับ
สิงหาที่ธรรมศาสตร์รังสิต
ครับ
มันพอจะอธิบายได้อย่างไรครับหรือเป็นการ ส่งสัญญาณอะไรครับ
คือผมคิดว่าถ้าหากว่าพิจารณาเทียบกับคำร้องที่ผ่านไปของ ณัฐพรที่เคยยื่นไว้นะครับ
ครับ
ผมคิดว่าคำร้องที่เกี่ยวกับ การอ่านประกาศในวันที่10สิงหาคมเนี่ย
อืม
แล้วก็บรรดาที่เชื่อมโยงกันมาจนกระทั่งมาถึงวันที่10สิงหาคมเนี่ย มันมีโครงสร้างของการกระทำที่มันแตกต่าง
ครับ
คือมันไม่ใช่เป็นแค่การชุมนุมไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
เป็นแค่การแสดงความคิดเห็น
ครับ
อืม
แต่มีการออกประกาศและมีการนัดแนะกันเพื่อจะดำเนินการในลักษณะที่เชื่อมโยงกับการอ่านประกาศนั้น
ครับ
นะครับและรูปแบบการอ่านประกาศเป็นการอ่านประกาศเพื่อที่จะให้บุคคล เข้ามาร่วมกระทำการ
ครับ
บางอย่าง
ครับ
และมีลำดับของการดำเนินการเหล่านั้นนะครับ
ครับ
อารัมภบทก็บอกชัดเจนอยู่นะครับเขียนในลักษณะถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยเขียนในลักษณะเดียวกันกับที่สมัยคณะราษฎรเขียนตอนปี
อืม
2475
อืม
อืม
อารัมภบทขึ้นมาแบบนั้นเลยตอนนั้น คณะราษฎรก็บอกรัฐบาลของพระมหากษัตริย์ อะไรก็ว่าไปยาวเลยเนี่ยนะอันนี้ก็เขียนขึ้นมาอย่างเงี้ยพระมหากษัตริย์ไม่ได้ทรงทำงี้ว่าไปเรื่อยเนี่ย แล้วก็มาเชื่อมโยงกับข้อเสนอ10ข้อซึ่งข้อเสนอ10ข้อเนี่ยก็มีเขียนไว้เลยว่าจะให้ทำแบบนี้ให้พระมหากษัตริย์ทำแบบนั้นเนี่ย
อืม
คือผมคิดว่าอันเนี้ยมันมีโครงสร้างถ้าเทียบกับ
อืม
อืม
คำร้องอื่นๆนะครับ
อืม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 
ของการกระทำมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่การแสดงความคิดเห็นหรือมันไม่ได้เป็นเพียงแค่การขึ้นเวทีแล้วก็ปราศัยเฉย
ครับ ครับ
อืม
แต่มันมีโครงสร้างของการกระท
อืมมี
อืม
ำและมันจะนำ
โครงสร้างของการ
โครงสร้าง
ไปสู่สิ่งบางประการที่
กระทำ ครับ
อยู่ในโครงสร้างนั้น
ครับ ดังนั้น
ครับ
ที่ศาลรัฐธรรมนูญรับตรงนี้ไว้วินิจฉัยก็น่าจะมาจากโครงสร้างของวันนั้นนะฮะ
ใช่ครับถูกต้องเพราะว่าคืออย่างที่เรียนไงครับว่ามันมีการเตรียมการ
อืมอืม
และการเตรียมการนั้นเนี่ย
อืม
มีผลเป็นการประกาศเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามาร่วมทำอะไรสักอย่างหนึ่งซ่ง
อืม คึรับ
การกระทำนั้นเนี่ยเมื่อไปอ่านดูในอารัมภบทรวมถึง 10ข้อเสนอเนี่ย
ครับ ครับ
มันเข้าไปเกี่ยวข้องกับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อืม
นะครับมันมีองค์ประกอบที่อยู่ในระบอบนี้ที่ได้ถูกกล่าวถึงและ
อืม อืม อืม
ถูกกล่าวถึงในลักษณะที่ต้องการให้องค์ประกอบนั้นๆเนี่ยถูกแก้ไขเปลี่ยนแปลงจะถึงขนาดว่า
อืม ครับ
ยกเลิกเพิกถอนหรือว่า เข้าขั้นที่เรียกว่าล้มล้างหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็ต้องไปวินิจฉัยว่าคำว่าล้มล้างแปลว่าอะไร
ครับ ครับ แต่เราเข้าใจได้ละว่าที่รับไว้วินิจฉัยนั้นเพราะอะไร ตรงไหนเป็นประเด็นประเด็นอยู่ตรงไหน
ครับ ครับ
ชัดเจนและตั้งข้อสังเกตนะฮะก็รับไว้วินิจฉัยกรณีของม็อบ10 สิงหาเสียด้วยซึ่งวันนั้นทุกคนก็รู้กันแล้วว่า
อืม
มันได้เกิดอะไรขึ้นมีประกาศอะไร
มีประกาศอะไร มีประกาศอะไรบางอย่าง
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
10 ข้อเรียกร้อง
ถ้า บรรดาผู้ที่กำลังมองกรณีนี้เนี่ยนะครับ
ฮะ
และกำลังไปคิดว่าเฮ้ยทำไมศาลรัฐธรรมนูญอยู่ดีๆก็คงจะลุกขึ้นมาสกัดการชุมนุมวันที่19เนี่ยนะครับ
อืม
มันต้องดูว่ามันมีความเชื่อมโยงอย่างที่ผมเรียนไงครับ
ฮะ
เพราะว่าจากวันที่10สิงหาเนี่ย มันมีโครงสร้างซึ่งถ้าโครงสร้างนั้นมาเชื่อมกับวันที่19 และเป็นการเคลื่อนออกจากที่ชุมนุม
ฮะ ฮะ ฮะ
และเป็นการกระทำการที่มากไปกว่าแค่มีการประกาศเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
อันเนี้ยมันก็ยิ่งใกล้ชิดกับคำว่าล้มล้างซึ่งเป็นความเข้าใจโดยทั่วไปของประชาชนทั่วไปนะครับ
อืม เข้าใจละ
อืม
ชัดเจน
ครับ
เข้าใจง่ายเลยชัดเจนเลย
อืม
เพราะโฟกัสไปที่10 สิงหาทุกคนรู้ว่าวันนั้นมีอะไรขึ้นมาโอเคเข้าใจ
อืมมีประกาศ10 ข้อนั่นแหละ ไปดูจากจุดตรงนั้น
เอาละครับ เอาละครับ
ก็ต้องรอดูกันอีกทีใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ
ขอบคุณมาก
ใช่
ค่ะ
ครับอาจารย์ฮะ
ครับแล้วก็
ขอบคุณ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะดรเจตโทนวนิกนะคะอดีตที่ปรึกษากรทหรือคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญค่ะ
สวัสดีครับ
คุณรู้สึกไหมวันนี้ เรามีอาการเหมือน เครื่องยนต์สะอึก <laughs> นะ